ใครได้ข้างในก็ได้เลย
สวัสดียามเที่ยงครับทานข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันครับ
ไม่เกี่ยงกันแล้ว
ไอ้นัทหลบยากกว่าเขา เขาสวนได้นะเลย งานเต็มที่รู้เลย
วันนี้ก็คึกคืนหน่อยนะฮะทีมงานรถเยอะมากเลยจานชูนี่ ปีกจะเริ่มออกแล้วครับเริ่มงอกออกปีกแล้วบินฮะจานชูจะบิน
สบายสบายรถครับ
แต่ว่ามันระยะมันไกลเนาะมันก็ได้มีช่วงแบบเกี่ยดิน
มันมาเป็นชุด
ให้ไปจะสวยบ่
ไง
จะสวยเดแมนเด้อตกกี้บ่ ไม่ใช่จะสวยบ่
ไม่ใช่
ตะคิด
แต่คิด
ตะคิด
บ่
ป้ายทะเบียนมหาสารคาม มะนาวครับ บอย ดูมัน ผมใส่ดินให้มัน นี่เดี๋ยวมันจะไปเทถนนครับเนี่ย
ตาโดนแล้วเว้ย เขาก็หิวเว้ย
นี่เนาะ ไม่งั้นเขาจะบอกว่ามือใหม่บอไม่ใช่อาจารย์เหลาด้วยเนี่ย
ตาเนี่ยดันที่มือนะ แรงยัง
รถแกดีเด้ แบบใบมีดคมด้วยนะผานมันคมมันเกรดดินพูด
เอ็นได้คลิปตามไอ้เต้ยเลย
แรง
ตาทำใจนะ คือเรา
แกเบิร์นยางใส่เลยใช่ไหม <laughs> ไม่รู้แกทานข้าวไหม จันจูไม่ชวนแกมาทานข้าวด้วยเหรอ
2 วันนั่น คนละครึ่งกับ ข้าวแกง
เดี๋ยววันละ1,500
อ๋อ งงงเอาจากบ้าน
นะครับกับข้าวครับ
2,000พอ สอง
อ๋อ2 วันก็วันละพันไป
ออกจะออกเลย
หมดตาเดียวพอจะเกผมมาก่อนเนอะ
เหมือนฝั่งนู้นบ่
สี่ร้อยยายเลยว่า
เหมือนฝั่งนู้นบ่
ไหนนี่ นั่นแหละ
น้ำมันกะลอนเดียวดันได้ทั้งวันนะรถเนี่ย
ทั้งวันรถเนี่ย โอ้ถ้าแกเอาชั่วโมงละ500บนรถใหญ่นะตาย
มัน รุ่นไหนไหมสองสูบเอง
26
26บ่
ครับ เมื่อรถคุณที่สุดอะเราไอ้รถเล็กนั่นแต่ก่อนขับ
สองสูบใช่ไหม
สีไอ้สามไปสี่สีคูปต้าสีเดียว
ถาม สายแม่งเกียร์ฟรีอะ
คูปต้าสีสูมัน
ไถ ลอยเลยหายกันนาลอย
นะ
ไถอยู่เนี่ยดินอยู่ขนาด
กำผานมันเข้าแค่นี้เนาะแล้วมันสาดไปเนาะ แล้ววิ่งใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าเนาะเคย
เลิกพลื่นแต่เองงานบ่เลย ขึ้น
ไถขอบข้างหน้า
ขนาด
เลี้ยวความกว้างข้างข้างหน้าประมาณ ช่วงรถหนึ่งอ่ะ
ใครพูดอะไรวะ ไม่ต้องไม่เรียกเขามากินข้าวด้วย ไม่นั่งบนอะไรบนรถอ่ะ
เขาเลี้ยงช้างบนรถ
ยี่
สาวพี่ต้อมจะไปฟ้องเสียนนท์
อะไรเองจะไปอยู่กับ
เออ
ว่าเกี่ยวกันไงมันความคุยเนาะ
คืออะไร
เดือดเละ โอ้ยนู่นล่ะ
<laughs>
หนึ่งตัว
ดูหาโดน
วันนี้เจริญอาหารยัง
มีไหม
ปลาปองเหลือ
ไม่แถมผมแถมหมดอ่ะ
ใครยำอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไอ้นัดบอก ช่วงนี้กินข้าวไม่ค่อยอร่อย
ลูกเป็นโรคอะไรกินข้าว
แค่มื้อละ3 จานเองเป็นอะไรก็ไม่รู้นัดบอก
มันมีกระแตะนี่เดียว
กลับบ้านจะมาแรงบ่
อันนี้เก็บไว้กินตอนเย็นไง
เล่น ขายรถ ขายรถไปลูกน้องไม่มีงานทำ พี่กูด
ครับหลังจากนี้ก็อยู่บนรถพี่ไม่เอาลง
เอาลงไปนอกใครเปล่า
พี่ก็ไม่รู้ว่าน้ำตรงนี้หมดเนาะเอ้ยแล้วทีนี้เราจะไปเอาน้ำที่ไหนวะน้ำกิน
ซื้อร้านปะ
ตรงไหนวะ ไอ้ตรงร้านตรงนู้นมีไหม
แม่งมันหักไปแล้วมันไม่ขึ้นให้คืนเลย
ถามว่า
พี่ไปนะ
ไม่งั้นเนี่ยหน้าโรงเรียนพี่ตรงไปเลยแล้วเลี้ยวขวา
ถามเหรอมันสิห้อยบักนุ่นมา
นะครับตอนนี้ก็ ทานข้าวกัน
อ๋อไม่ได้นั่น
จะอิ่มแล้ว
ไม่ได้อันเดียว
นะครับ
ไอ้ถามไอ้ป้าคนนึงยื่นจดทะเบียนห้องนะแม่
มองโบกบ่
การมีอันหูเรื่องเราอีห้านั่น
หูอย่างเดียวเหรอ
ถามหายัง
แต่ค่อยคน
เฮ็ดยัง
ขับรถ
ฮะ
ถามหายัง
บักตอมว่ามันว่าซ้อมมึงตะควายมันอีกแจกตัวนั่น
อ๋อฟังเบิ่งค่อยคน
เลยเนาะไหนได้กี่บาทกี่บาท
ใช่ นี่แล้วก็ถ้าเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีตรงนี้ดูยอดว่า วันนี้จันชูบอกจันชูจะปั่นให้ได้130
ไปตักใส่รถผมเลยแกะเคราะห์แกะเคราะห์
<laughs> เอ๊ก็พี่ก็ไม่กล้าเร่งเร็วเนาะไอ้สมพงษ์มันไวจริงๆอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะ
เอาไปคุณนนท์ไป ผมหายไปไหน เอาไปแค่ไปแล้ว
แต่นายยังวิ่งแล้ว
นะครับดูนี่ดูดิเดี๋ยวผมจะนั่งไปกับมะนาวครับ จะนั่งรถไปกับมะนาว เดี๋ยวไปใส่ดินครับอันนี้ผมใส่ให้ครับผมใส่ให้มันยังไม่ นี่เลย มันออกตัวแล้วอ่ะ นั่งไปนี่เลยครับอัด3พี่น้องซ่อน3ตำรวจจับป่ะดิ โอ้ยมันเป็นรถหรือเป็นห้างหนูครับนี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
โอ
อ๋อ้
มีบอเสริมครับ
โอ้ยเปียกอะ
อันนี้บอเด็กหน่อย
แอร์ก็บ่เย็น
โอ้ย งูกัดดิงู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 
ขอ ขอนะ
ขอได้ไง มีอันเดียวเนาะ
ผมจะได้เมื่อไหร่เขาจะส่งมาไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ นี่ เราอยู่ในรถหรืออยู่ในถ้ำเนี่ย มันมืดมืดเลย
เขา เตรียมไว้ให้แล้วไหมเขา
ใคร
โอ้
ยังไม่ส่ง
เตรียมมาให้
เมาน้ำหอมเมาน้ำหอมเสียบอยครับโอ้หลายกี่หลาย
ตรังอ่ะจาก เขาก็ทำคลิปเหมือนกัน
กษัตริย์เนี่ยนี่ดูเนี่ย
เขาจะส่งมาให้อันหนึ่ง
หลายยี่ห้อเลย โอ้เดี๋ยวพี่ไปกรุงเทพเดี๋ยวพี่เอามาให้ของพี่
ไม่มันจะมีคนส่งมาแล้ว
สามขาสี่ขานั่นนะ
นี่เดี๋ยวจะเอาผมจะเอาขาไอ้นั่นมาให้
โอ้ยอันนั้นอ่ะนู่นอ่ะยืดออกถ่ายบนยอดไม้ได้นู่นน่ะที่เขาส่งมาให้มันอ่ะอู้ไอ้เหี้ยแบกเซ่
ไหน
<laughs> ขากล้องอ่ะ
ไม้อะไร จริงอ่ะ
เออนี่แบบแต่ว่ามันใหญ่
เออแบบนี้นะแต่มันใหญ่โว้มันยาว
อุ้ย แบกเซเลย
แบบถืออย่างนี้นะ
โอ้ยไม่ถืออย่างนั้นแล้ว <laughs> แบก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบกเอา
ยังไงวะงงอ่ะ
ขาแบบนี้แหละแต่มันใหญ่
นี่มันเป็นขาสีดำอย่างนี้เลยแต่ว่าแต่ละขามันอ่ะ
มันใหญ่
โอ้นี่
บอ
พอๆกับใกล้ๆกับถึงน้ำ
โอ้
นี่
เกียร์
เริ่มนี่ละ
แต่ว่ามันใหญ่เพราะว่ามันมีสี่ชั้นไงมันเป็น
มัน ไม่เกะกะวะ
โน่นน่ะความสูงมันนี่เท่ากระจกนี่แหละ โอ้สะพานข่อยย้อนอีกแล้ว
ลอยบอยร้องพอๆกับรถพี่เลย
จำมันห่อนๆหอบ
ตอนนี้พัดลมแอร์พี่มันเริ่มจะไปแล้วมันร้อง เหมือนมีนกแสกอยู่ใต้ท้องรถอ่ะ
เขา
บอยหาตักให้ป่ะ
โอ้แล้วแต่ไอ้เอ้ยตักจะตักอีกรอบนึงก็ตักรถไอ้เอ้ย
บอเดี๋ยวก็เจ้าถา อันมีแต่ทีมงานเขาอาจจะตักอยู่ ครับเดี๋ยวผมลงก่อนเพราะว่าถ้าไปลงตรงนู้นเดี๋ยวฝุ่นครับ ขอบคุณนะฮะที่ให้โดยสารรถมาครับ
ครับ
เอ้ยมีหยิบเอา
เอาไปเลย เนี่ย
เอ้ยมีเช็ดปากด้วย
เอาไปเลย
เอาไปทำไม
เอาไป
ขนาดที่เสียบกระจกยังไม่มีแล้ว อ่ะ ใส่ดินเลยลูกพี่มาใส่ดินเลย นี่ครับรอบบ่ายครับ เอ้ย เอาครับ อันนี้เจ้าสมพงษ์ก็จะอยู่กับเราเป็นวันสุดท้ายแล้วครับ ก็จะไปอยู่กับเสียแพรนะฮะเสียแพรที่แถวแถว เลยจระเข้มากไปครับผมก็ไม่รู้ว่าบ้านเสียแพรชื่อบ้านอะไรนะ นี่ครับ เมื่อเช้าเสียแพรมาดูรถแล้วครับ เสียแพรก็พักพวกกันครับ อยากได้เจ้าสมพงษ์ไปอยู่ด้วยครับก็เสียตินก็เลยไม่เป็นไร ไปอยู่ก็ไปอยู่ครับพี่น้อง ก็ไปอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่ได้ไกลจากบ้านกรวดครับอยู่ใกล้ๆบ้านกรวดเลย นี่ทีมงานเราก็จะ เข้ามาใส่ดินกันครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามว่า ฮิตาชิทีมงานเสียอ้ำเป็นไร โอ้ฝั่งนู้นนี่ ญาติญาติมาเยี่ยมครับลูกเมียมาเยี่ยมพี่น้องโอ้ยข้าเจ้าคือดีแท้เบิ่งแน่ มีลูกเมียมาเยี่ยมน้ำครับ ปัดทีมเฮาคือลูกเมียอยู่ไสเบิด <laughs> เดี๋ยว มา ต้องจัดระเบียบครับจัดระเบียบ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว สายผ้าห้องแอกแอก อ่ะ
อาจารย์มีงาน
ใส่ดินเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอออกไปพร้อมกันครับไปตอนนี้ก็ไม่ได้เทครับ มี งานอยู่พุ่นละ เพิ่นบอกแล้ว แล้วแต่ไผสิไปแล้วว่ารถรวมก็คือไผสิไปก็ไป โอ้ท่อเสียใส่จังซี่บ่ยานมันถือขัวแบตบ่
โอ้
มีแล้วเด้ไอ้ของ เสียศูนย์น่ะ มันหักลง
แอนโยมันหา
ต้องเอายางในมาปิดไว้เนี่ยอันตราย
ยาน่ะเด้ไอ้
ผ่าล่องข้อก็ได้
เมื่อกี้ผมใส่อันนั้นใส่ไอ้
ผ้าใบบ่
ผ้าใบเก่าน่ะ
เออ
พ่อไป
อันตรายตัว แตกเงินเลยว่า
เฮ้ย
ไงกุบหมดแล้ว <laughs> นี่ครับอยู่นี่ตอนนี้มีอุบล2 คันนี่ละ <laughs> อีก2 คันหนึ่งก็จอดสนิทครับอุบล เครื่องพังพี่น้อง
เห็นรถดำมันแล่นกันไปสัตว์
อ่ะ เอารถเจแคทมาขุด เอาโกเบมาขุดฮอนแดดครับผมฮอนแดดครับ ช่วงจอดก็ต้องเช็คดูความเรียบร้อยหน่อยนะครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยว หลังจากสงกรานต์นี่บ่แน่ครับ อาจจะได้เจอกันกับทีมงานตัวหนึ่งอยู่แถวศรีสะเกษก็ได้พี่น้องเอ้ย เสียงอีหยังวะดัง <laughs> อ่ะฝั่งนี้ก็เริ่มไส้แล้วครับ ตักตักตักเอาเร็วยาวยาว <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็จอดกัน ล่อเอาดินไปลงกันครับพี่น้อง โอ้ขี้ฝุ่น โอ้ไง เป้าล้มหัวกุด โอ้ยโอ้ยยกรถไปแล้วโอ้ <laughs> โอ้ ขี้ฝุ่นครับขี้ฝุ่นฮะ เดี๋ยวอีกสัก10 นาทีค่อยออกไปครับ ก็จะเป็นระยะเวลาที่พอดี นะ กับการได้เข้าไปเทนะครับ เอามาดูจานชูขับเจ้าสมพงษ์ตักดินใส่รถทีมงาน วันนี้สมพงษ์ควบ8ครับควบ8 ฝั่งนู้นก็ ขยับตัวแล้วครับไปเลยไปเลย วันนี้ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ ไม่รีบแล้ว นะครับเนื่องจากรถเรามันเยอะนะ ต้องทิ้งระยะทาง นะครับมันจะได้ออกง่ายเข้าง่ายครับ นะ เรียบร้อยครับผมไป ตามขบวนไปเลย จากทานข้าวเที่ยงเสร็จครับก็ขยับตัวกันแล้วไป ลุยครับพี่น้องลุยลุย นะครับ สู่ต่อครับผมคนสู่ชีวิตครับพี่น้อง สายพันธุ์กับห้อง โอ้ย เดี๋ยวจัดให้เทียเดียวเลย ต้อมหมอความมาแล้วครับ อู้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ รถน้ำไม่ยอมเข้ามารถนี่ โอ้ยพอไปเราก็บ่มาครับผมรถน้ำครับ จังไดก็ ผู้เจ้านี่ เด่นโตแท้รถน้ำไหม <laughs> โอ้ไปแล้ว หมดงานนะขบวนหมดงานก็เริ่มเคลื่อนขบวนแล้วครับเริ่มเคลื่อนขบวนแล้ว โอ้ฝุ่นครับ ฝุ่นเยอะมากเลย เอาให้ออกก่อนเลยลูกพี่ ไปเลยเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ เริ่มลงมือแล้วครับรอบบ่าย เราค่อยมาติดตามคลิปต่อไปนะครับหรือว่าจะดูให้จบ ที่รถวิ่งออกไปเนาะว่าจะมีใครจมไหมเอาอย่างนั้นก็จัดไปครับ จะมีใครรอดไม่รอดเอามารอดูกันครับ ฝุ่นขนาดนี้บาดเลี้ยวไปเห็นอีหยังเลย <laughs> โอ้ เอา โอ้โหไปเป็นขบวนเลยครับนุ่น ไม่เห็นทางแล้ว ไม่เห็นทางแล้ว โอ้ยโอ้ย <laughs> หายใจไม่ออก <laughs> บายบายครับผม คอยมาติดตามต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บายบายไปอีหลีบัดนี้ครับ